ต้นพุทราน้อยใหญ่ที่รายล้อมอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานั้น นอกจากจะให้ความสวยงามและร่มรื่นแล้ว ต้นพุทราเหล่านี้ยังมีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ด้วยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองที่มีต้นไม้เก่าแก่ขนาดใหญ่ซึ่งเติบโตควบคู่กับโบราณสถานที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศเป็นจำนวนมากแสดงให้เห็นถึงความมีคุณค่าและความสำคัญของต้นไม้ใหญ่ที่มีต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ในขณะเดียวกันก็มีต้นไม้ใหญ่บางส่วนที่อาจจะยังไม่ได้รับการจัดการและดูแลอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการซึ่งส่งผลต่อการคงอยู่ของต้นไม้ใหญ่เหล่านั้น ด้วยเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบหมายให้สำนักงานเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ดำเนินการสำรวจกลุ่มต้นพุทราโบราณบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาโดยพบต้นพุทราทั้งหมดกว่า 872 ต้นซึ่งส่วนใหญ่จะสามารถพบต้นพุทราได้มากที่สุดที่บริเวณพระราชวังโบราณทั้งนี้ต้นพุทราที่พบมีอายุเฉลี่ยเท่ากับ 77 ปีโดยมีอายุตั้งแต่ 26 ไปจนถึง 140 ปี และการสำรวจประเมินความเสียหายของสุขภาพต้นพุทราจึงได้พบว่าต้นพุทราแต่ละต้นมีปัญหาที่ต้องการการดูแลที่แตกต่างกันออกไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาสวนพุทราประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาโดยทีมรุกขมืออาชีพที่มีความชำนาญในการตัดแต่งต้นไม้โบราณดำเนินการปรับปรุงบำรุงกลุ่มต้นพุทราจำนวน 872 ต้น และจัดงานวันพุทราประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาเพื่อการอนุรักษ์การสร้างการตระหนักรู้ถึงคุณประโยชน์ความสำคัญของพุทราโบราณให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ทราบอย่างจริงจัง กลุ่มต้นพุทราที่เกิดขึ้นตามโบราณสถานภายในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานับว่าเป็นกลุ่มต้นไม้ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานคือปลูกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 และในปัจจุบันได้รับขึ้นทะเบียนเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินประจำปีพุทธศักราช 2562 และยังเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือการทำพุทราเชื่อมพุทราแผ่นในน้ำเชื่อมและพุทรากวนนอกจากนั้นกลุ่มต้นพุทราเหล่านี้ยังถือเป็นป่าในเมืองที่ให้ความร่มรื่นแก่ผู้มาเยือนหรือนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศไทยและต่างชาติ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องอนุรักษ์และบำรุงรักษาไว้เป็นอย่างดี และเป็นการจัดการที่ดีเยี่ยม โดยทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มอบหมายให้หน่วยงานระดับจังหวัดดูแลอย่างชัดเจน คือสำนักงานเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา มีหน่วยงานภาคีร่วม คือเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา และศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ให้ความสำคัญในการอนุรักษ์กลุ่มพุทราโบราณภายในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา โดยดำเนินงานตามกรอบโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท ในการอนุรักษ์และบำรุงรักษา อย่างไรก็ตาม การอนุรักษ์ต้นพุทราคงไม่ใช่แค่การดูแลรักษาเพียงอย่างเดียว แต่อาจมีการเผยแพร่ข้อมูลที่สำคัญ ประกอบกับการให้ความรู้เกี่ยวกับต้นพุทราให้ประชาชนทั่วไปนั้นได้รับรู้ และเข้าใจถึงความสำคัญและประโยชน์ของป่าพุทราโบราณ ให้รู้จักหวงแหน รู้จักการนำไปใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนต่อไป